สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการแสดงนาฏศิลป์และละครระบำตาลีกีปัสนะคะโดยนางสาวปภาวีบุญเป๋าหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะโรงเรียนบ้านชุมแสงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะประวัติของระบำตาลีกีปัสเนี่ยคำว่าตาลีน่ะหมายถึงระบำนะคะส่วนกีปัสเนี่ยหมายถึงพัดนะคะเป็นการแสดงนะคะของพื้นเมืองภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีนะคะแสดงครั้งแรกในงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติต่อมานำไปแสดงในพิธีการแข่งขันกีฬาเขตนะคะครั้งที่ 14 นะคะพุทธศักราช 2524 นะคะอันนี้คือการเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในหัวข้อบทเพลงและเครื่องดนตรีประกอบการแสดงนะคะเรามาดูกันก่อนเราจะใช้ทำนองนะคะเพลงตาเรียนเนรายังนะคะมีทำนองไพเราะสนุกสนานเร้าใจผสมผสานนะคะเครื่องดนตรีพื้นเมืองนะคะของภาคใต้นะคะแล้วก็ผสมผสานกับเครื่องดนตรีตะวันตกนะได้แก่ขลุ่ยรำมนาไวโอลีนฆ้องแมนโดลีนแล้วก็มาลาคัสนะคะดังภาพนะคะที่นักเรียนได้เห็นนะคะ มีทั้งเครื่องดนตรีพื้นเมืองแล้วก็ เครื่องดนตรีตะวันตกนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการแต่งกายนะคะประกอบการแสดงนะคะมี2ลักษณะด้วยกัน1ก็คือผู้แสดงเป็นชายและหญิงนะคะ2ก็คือผู้แสดงหญิงล้วนเรามาดูกันก่อนนะผู้แสดงชายและหญิงนะคะผู้ชายจะสวมเสื้อนะคะตือโละนะคะหรือเสื้อแขนยาวคอตั้งนะคะกางเกงขายาวแล้วก็นุ่งผ้านะคะทอยกดอกนะคะหรือซอแกะนะคะ ทับกางเกงนะคะเหนือเข่าแล้วก็มี คาดเข็มขัดด้วยนะคะสวมหมวกหนีบนะคะซอแกะอาจโพกผ้านะคะเย็บจีบสำเร็จนะคะบนศีรษะ ผ้านั้นเราเรียกว่าผ้าสตาแงนะคะ ดังภาพนะคะของผู้ชายส่วนของผู้หญิงนะคะก็คือจะสวมเสื้อนะคะบานงตัดเย็บด้วยลูกไม้นะคะนุ่งผ้าซอแกะนะคะหรือบาเตะก็ได้นะคะใส่สร้อยคอต่างหูแล้วก็ทัดดอกไม้ซัมเปงนะคะ ดังภาพนะคะนักเรียนจะเห็นนะคะก็คือฝ่ายชายและฝ่ายหญิงต่อไปถ้าเกิดเป็นการแสดงที่เป็นผู้หญิงล้วนนะคะผู้หญิงก็จะสวมเสื้อนะคะในนางก็คือเป็นเกาะอกนะคะตัดเย็บด้วยผ้ากำมะหยี่นุ่งผ้าสโลงบาเตะหรือผ้าซอแกะนะคะมีผ้าคลุมไหล่ด้วยแล้วก็ผูกไว้บริเวณด้านหน้านะคะอย่างสวยงามใช้ก็จะใส่สร้อยคอแล้วก็มีเข็มขัดนะคะต่างหูแล้วก็ทัดดอกไม้ซัมเปงเช่นเดียวกันนะคะดังภาพนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ประกอบการแสดงจะใช้พัดนะคะที่ประดิษฐ์ด้วยขนสัตว์นะคะที่สวยงามก็จะถือคนละ2เล่มนะคะ ดังภาพอาจจะทำแบบขนนกก็ได้นะคะหรือพัดประดิษฐ์ก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในหัวข้อ โอกาสที่ใช้ในการแสดงบ้าง แสดงในงานเทศกาลหรืองานวันสำคัญต่างๆนะคะ เช่นงานฉลองการครองรัชนะคะของรายา งานมาโซยาวีนะคะ วันฮารีระยอนะคะ แสดงเพื่อความบันเทิงนะคะ เกี่ยวกับการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะคะ ลำดับต่อไปเรามาดูท่ารำกันบ้างนะคะ ท่ารำระบำตาลีกีปัสนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าดังรูปนะคะ จริงๆแล้วมีทั้งแบบชายกับหญิงนะคะ แล้วก็ผู้หญิงล้วน ที่คุณครูเอามานี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นการแสดงของผู้หญิงล้วนนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนดูท่ารำประกอบการประกอบเพลงไปด้วยนะคะ จะมีอุปกรณ์ก็คือใช้พัดเป็นอุปกรณ์ประกอบนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์หลักนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวอย่างนะคะท่ารำระบำตาลีกีปัสนะคะที่เป็น ท่าการรำพื้นเมืองนะคะภาคใต้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ เรื่องงานนะคะ ชิ้นต่อไปก็คืองานชิ้นที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชานาฏศิลป์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 80 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ mind mapping นะคะของระบำตาลีกีปัสนะคะ ที่ให้นักเรียนปฏิบัตินะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงนาฏศิลป์และละครนะคะ ในหัวข้อเรื่องระบำตาลีกีปัสระบำตาลีกีปัสเนี่ยก็คือเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นะคะ มีการใช้เครื่องดนตรีประกอบ ก็คือมีทั้งเครื่องดนตรีพื้นเมืองและเครื่องดนตรีชาติตะวันตกนะคะ เข้ามาในการบรรเลงนะคะ ที่นิยมเล่นนะคะ ที่แรกก็คือที่ปัตตานีนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการแสดงก็คือจะใช้พัดนะคะ ทำจากขนสัตว์นะคะ ดังนั้นสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะคะ บทเรียนนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือนะคะ วิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แล้วก็ในวิดีโอนี้ของคุณครูนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ YouTube ช่องของ Kru Biw นะคะ KRU นะคะ เว้นวรรค BIW นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเนาะ เงินเข้าแล้วค่ะ พี่เน ครูปู เงินเข้าแล้ว เงินเข้าแล้ว เออ <laughs> เอ๊ เออ นั่นสิ 1,000ด้วย
เกินมา1,000ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เฮ้ย แล้วกดได้ยังเนี่ย
กดได้สิ ทำไมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยกูได้กี่บาทอ่ะ
ปูทำไมฉันเปลี่ยนชื่อแล้วมันไม่ได้ 20,000
เฮ้ยไม่ได้20,000เลยอ่ะ
คุณเนจะได้เท่าไหร่ คุณเนไปไหน
คุณกลับบ้านไปแล้ว
เอา
คุณได้ไปดูหลาน
อันนี้เปลี่ยนยังไงวะ ทำไมมันไม่ให้เปลี่ยนอ่ะ หรือว่าฉันเปิดไอ้นี่ค้างไว้
เธอต้องปิดอันนี้ก่อน
ฉันต้องปิดไอ้นี่
ตกใจได้ยินว่างานเข้าแล้ว
ไอ้บ้า
ว่างานอะไรเข้าวะ
ยังไม่ได้เช็คไอ้นี่เลยเนี่ยมัวแต่อัดวิดีโอเฮ้ยปูอันเนี้
พี่บิวเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ตอบก็คือไม่ประสงค์จะฉีด
ย